สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านนะครับ คลิปนี้มีพระสวยๆมาแบ่งปันนะครับ อันนี้เป็นสิ้นพิมพ์เส้นด้ายบางขุนพรหมนะครับผมเนื้อจัดมากนะครับ พระเก่าเก็บเลยนะ นี่ฮะ ฟอร์มดีนะครับ พิมพ์คมชัดลึกนะครับ ไม่มีซ่อมนะครับ เท่าที่เห็นนะครับ เส้นด้ายนะ เส้นด้ายใหญ่นะตรงนี้เส้นด้ายใหญ่ พิมพ์จะคล้ายๆ พวกพิมพ์ใหญ่แล้วเนาะ ฐานเนี่ยนะฮะ เขาจะ ปลาย หัวจะตันแล้ว นะครับ จะคล้ายๆ ผมสันนิษฐานว่าจะเป็นบล็อกเดียวกับพิมพ์ใหญ่นะครับ แล้วมาเซาะพิมพ์แต่งใหม่นะครับ แล้วก็จะมีอีกบล็อกแม่พิมพ์หนึ่งที่ว่าหัวฐาน กับปลายฐานนี้จะขาดนะครับ จะเป็นเส้นตรงนะครับ มีนะครับ ผมสันนิษฐานว่าตามหลักก็คือจากพิมพ์ใหญ่นั่นแหละครับ แล้วก็แต่งเพี้ยนไปเพี้ยนมา ก็จะกลายเป็นพิมพ์เส้นด้ายอีกหนึ่งแม่พิมพ์นะครับผม นะเพราะเขาโครงพระเดียวกันนะเขาโครงเดียวกันตรงนี้เนื้อจัดมากนะครับพระเนื้อสวยนะครับ ได้มานานแล้วตรงนี้นะสักพักแล้วแหละนะเก็บไว้น่าจะต้นปีนะ ผมแบ่งเข้ามานะตรงนี้ก็ซื้อมาแรงพอสมควรนะ เคยเปิดไว้ 7-8 พันนะตรงนี้นะเนื้อจัดนะ เปิดตามหน้าพระนะครับผม เหมือนมากแพงมากเหมือนน้อยแพงน้อยเนาะอยู่ที่ต้นทุนนะ พอเนื้อจัดมากนะครับนี่ไหม ลึกคมชัดนะครับ เส้นด้ายใหญ่นะครับเนื้อจัดจริงๆนี่เนาะ นี่ฮะปึกปักเลยครับมีคราบ เห็นไหมคราบความเก่า คราบกรุเหมือนจะกลายเป็นคราบกรุเริ่มก่อตัวประมาณนี้เนาะพระอาจจะอยู่ด้านบนอะไรอย่างนี้เนาะ หรือถูกล้างไปก็ไม่ทราบนะประมาณนี้เลยครับ ตามรูปเลยครับทักมาขอรูปเพิ่มเติมนะตรงนี้นะครับผม เส้นด้ายใหญ่บางขุนพรหมนะครับ นี่ เนื้อจัดจริงๆนะ จัดจ้านจัดจ้านนะ เปิด 5,500 นะครับทักมาคุยกันนะครับผม นี่ตรงนี้มีเม็ดวรคังไหม5,500 บาทครับ เส้นด้ายใหญ่บางขุนพรหม นะครับผม ลองดูครับใครชอบทักมาเนาะ ราคาเปิดนะครับทักมาคุยกันนะครับผม เส้นด้ายใหญ่บางขุนพรหม โอเคนะครับ